สวัสดีท่านผู้ชมผมเป็นต้นซ่ากันครั้งนะครับอยู่กับเกมไททันคอลอะไรไม่รู้ชักแม่งอะ ไททันปรากฏตัวขึ้นและทำลายตัวส่วนใหญ่ What กำลังโหลดครับผม ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆ ไม่รู้ได้เล่นนานแม่เนาะ นะเราสักครู่ ก็เร็วๆสิ อะไรวะ ใช้15 เมตรแล้ว คือ What
พี่นนท์ป้าแตงเขาพูดอะไร
ผมไม่เคยเห็นระฆังไททันที่ผลิตมาก่อนระวัง ทีมโจมตีให้มนุษย์จะแข็งแกร่งแค่ไหน นี่แน่นี่ ให้บริการไม่ปกติทุกคนระวังตัว เฮ้ยอะไร เฮ้ย ช่วยจับ Fuck it 5 ปีผ่านไป บอก ไม่ข้ามไม่ได้ เขียนได้ละ2 นาทีละ กดตรงนี้ ให้มาทำอะไรวะนี่ ให้อะไรวะ ชาชา ยืนยัน อะไรเนี่ยกด ซื้อหมดตัวไปเลย เฮ้ย ขวด EXP เอเลนเย่ เอาอีกเอากระโดดมันไม่ตายเหรอ ชื่อวงมาครับโต ลบ นนซ่าแล้วกัน
ก็เดี๋ยวไปหา
ยืนยัน
ไม่กล้า
โอเคยืนยัน ไม่ ขึ้นแล้วโอเค
มันยังร้อนอยู่เดี๋ยวค่อยไป
ควรจะทับ พูดอะไรเนี่ยของอามิน เอา ไฟ
เขาเล่นคนนี้ชื่ออะไร
ถ้าไม่ได้ยินเสียงเกมขอโทษที่ผมใส่ไมค์5 ปีมนุษย์ได้คืนศักดิ์สิทธิ์ ผมใส่ไมค์อยู่นะผมไม่ได้ปากเปล่าไม่ได้ยินเสียงเกมหรอกเล่นไงวะ
เนี่ยข้างห้างเลย
เล่นสดๆไม่มีการเตรียมพร้อม ไอ้เหี้ย
นี่ไงหน้าเซเว่นมันขาย
ฆ่ามันฆ่าแม่งไงวะ
ฮะ
โอ้ยเชื่อ เฮ้ย โอเค ฉันสามารถรักษาทุกคนได้แล้ว
เนี่ย
มันมาแค่รักษาเอเลน โจมตีนั่นแหละ double เอเลน attack เอเลน
ชื่ออะไร
ไอ้ฮีบ โอ้โหแม่งตาโคตรยาก ในการ์ตูนมันยังดีกว่านี้อีก วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปโอ้ ใครวะใครวะ3 เมตร นั่นแหละอามินรักษา นั่นแหละอามินอามินอีกทีหนึ่งนั่นแหละอามิน อามีกับฟูแล้วนั่นแหละกระทืบมันซาชา อะไรวะไรเนอร์วะน่าจะใช่ กระทืบมัน อามินต่อ ดูมันดูมันดูมัน อ้าวเฮ้ยทำไมมันขึ้นมาบนกำแพงได้วะ อ๋อคุณฮันดิช ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะอ่านชื่อผิดก็ขอโทษ ก็รู้ไม่รู้ เอเล สวมอุปกรณ์ เอาเลย
นอนขึ้นไปนั่งข้างบนได้ปะ
ได้ ย้ายที่กัน
ไปไหนอะ
นั่งไหนวะนั่งนี่แหละ
นั่งข้างบนนี่ก็ได้เนี่ย
เกรงใจมาต่อ นี่เกิดเรื่อง มาช่วง5 ทีแล้วเหรอ
มันคุยกับใครในโทรศัพท์เหรอ
โอเค วัน เฮ้ยนั่นแหละเป้าหมาย อะไรวะกดนี่แล้ว ชาร์จเอ้าชาร์จไม่โดนชาร์จ นั่นแหละ ถ้าไม่เจอรบกวนขอโทษด้วยครับผมมันจะเล่น นี่นี้มันให้กระทืบสักมันเลย บอส นี่บอส ผมกินปากเหม็นมาก ไปไหนวะ ฟันฟันฟันมันทั้งหมดกระทืบมัน เอาใส่กระชวก เอ้ย เอเลนลุยเลย อีโยกระทืบมันนี่ เอเลนรัวๆ ไปเลยชาชา คุณอันเนตตบมัน เย เคเค โย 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 ชาตินี้เมื่อไหร่จะมาเอา ไปวันลกซะ โย ร้อยน่ะหายไปไหนหรอหายไปแล้ว ต้องมาเพื่อนทำไมวะกระทืบมันไงเอเลนครับคุณอันเนต อะไรขอแสดงความยินดีกับเลเวล3อะไรวะไททันเกาะกดนี้กัน ฮีโร่ เอเล เพิ่มคลิกเพิ่ม EXP กดกกับ ไททันเฮ้ยสายลุง เฮ้ย มิกาซะ เย้ได้มิกาซะมาแล้ว ดูดิจะแข็งแกร่งมา จะปกป้องเอเรน เร็วๆสิ เราจะพากไปเสียดิง ไอ้ปะเลิด มิกาซะ มุมกระทืบ โอ้โหมันไหม เกาะ damage มิกาซะชู มันหั่นหมูเลยลูกอีกาซะรีบเข้าเอกออแดแล้วสุกจับคุณได้ อะไรวะ มันบังอยู่ด้านล่าง นี่ด้านล่างเดี๋ยวมันก็บัง ย้ายบนเดี๋ยว โอเค พอด้านล่างเรากดใช่ไหมครับโอเค ไปสู้ต่อ ที่ฉันมาเกิดไปที่ฉันก็ช่วย พูดอะไรของมันวะ ฟัก เฮ้ยไอ้ไททันเกาะมาเป็นเพื่อนเรา What the heck มันไม่กินเราใช่ไหมใช่ โอเคเริ่ม เร็วๆสินั่นแหละ อู้เพิ่ม damage เพิ่ม damage กระทืบมันในท่านเกาะ skill ของที่ฉันจะ ตันมากก็ทำไร ไอ้ท่านเกาะเป็นเพื่อนเราตอนไหนวะไลเนอร์ทำไมนายเกาะกบฏไม่ใช่เหรอ รู้แล้วมันสร้างมาเพื่อความสนุก เรารู้ ว่านายสร้างมาเพื่อความสนุก เอาตีเราทำไม บ้าจริงมันนี้ไปแล้วอ้าว ฟอก คือ มาแค่จัดการเฉยๆ คือตัวหัวรูปหลัง มันต้องรูปหลังก็ตบหัวดิ กัปตันได้สกัดทีมไททันไปรับรางวัลนะเพื่อ เราจะไปรับรางวัลกันเว้ยอึบลงมานั่นแหละ สกิน รับรางวัล ยืนยัน ไปไหนต่อ จะมีอีกเหรอ เก10 นาทีแล้วครับผม
เด็กรุ่นนี้มันฟังไม่เป็น
เธอหญิง แอนนี่นายเข้ามาได้ไงเอ้ยเธอเดี๋ยว เธอเข้ามาอย่างนี้ได้ไง นี่ครับแต่ท่านก่อกำลังเด้ากำแพง <coughs> มาแล้วชอสปีด นี่แอนนี่จะเตะไข่หนึ่งทีเอาฟันไข่ด้วย วิ่ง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  โย่ เพิ่ม damage ไปเลยแอนนี่ นั่นแหละพวกเรากระทืบมันเอา เอเลนเสยข้าง เรียบร้อย โอ้โห ดูมันยืน เซ็กซี่ เจ้าเป็นนางแบบใช่ไหมข้ารู้ ลงเปิด ขึ้นกด รับรางวัล เหรียญตาคิต้าวัด เองเป็นนางเอกใช่ไหมคิต้าถึงหน้าชอบอย่างเงี้ย เอ้ยเธอดิ คิต้า วัด ที่เชื่อดีเดี๋ยว11ละ เดี๋ยวค่อยปิดคลิปแป๊บนึง อู้รัวๆ แค่สุดท้ายแล้วก็ปิดคลิป ขึ้นบน ไป บุกรุงกำแพงมาเรีย อะไรวะคริสตาลุยเลยอู้แรง แรงตาเฉียบแหลมคริสตาลุยเลยนั่นแหละนั่นแหละโบ สูญเสียความเป็นตัวตนสับสกิน กระทืบมันเอเลน ดูมัน เฮ้ยมันมีสติเหรอวะ ไททันเวน หนึ่งทีสองทีไปเลยรัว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  ดูมันตายยากเย็น มาอีกแล้ว มาทำมะเขืออะไรมาทำมะเขือมาทำมะเขือ เฮ้ยมันมีสติเหรอได้เดี๋ยวเจอ กระทืบมันพวกเรา เอเลนบอกถ้าชนะจะไปเลี้ยงหมูกระทะ เจ๋ง ลุยเลยลุยเลยลุย ลุยเลยลูก ลุยมัน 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 โอ้ยไททันนี่ ยากเย็นยังวะ ก็ดูมันกระทืบ พอแล้วล่ะเชื่อ พอเหอะขอร้องเออพอ ดูคิดต้ายืน โอเคครับ ก็สาคีนี้สวัสดีครับมันไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบาย